สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูเรย์อีกแล้วนะคะ วันนี้สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆเรียนรู้หน่วยผักนะคะ วันนี้นะคะครูเรย์จะพาเด็กๆไปเล่นเกมการศึกษานะคะ มีชื่อว่าเกมตัดต่อรูปผักนะคะแบบนี้นะคะเด็กๆนะคะ จุดประสงค์นะคะก็คือเพื่อให้เด็กเล่นเกมภาพตัดต่อได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆก็ต้องดูภาพสำเร็จก่อนเลยนะคะ ภาพสำเร็จเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูเรนะคะ จะเอา ชิ้นส่วน ออกมานะคะเด็กๆค่ะเอาออกมาแบบนี้นะ ค่ะตอนนี้ครูเรเอาชิ้นส่วนออกมาแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆเอาชิ้นส่วนออกมาแล้วนะคะ มันจะมี3ชิ้นอย่างนี้นะคะ ชิ้นที่1ค่ะ แล้วแต่เด็กๆจะเอาชิ้นไหนนะคะ แต่ว่าครูเรเลือกใช้ชิ้นนี้ก่อนนะคะ ให้เด็กๆวางเลยค่ะ วางนะคะ ชิ้นที่2นะคะ เด็กก็วางเลยค่ะ ชิ้นที่3นะคะเด็กๆให้เด็กๆกดลงไปนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเกมการศึกษานะคะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เมื่อกี้เราเล่นเกมกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ภาพสำเร็จก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะครูเรียกว่าเด็กๆทุกคนอยากเล่นแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆคนไหนอยากเล่นเกมการศึกษานะคะ ก็ให้ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่นะคะ กดลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วก็ปริ้นภาพนี้ออกมาค่ะ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นส่วนนะคะ3ชิ้นนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนที่ทำแล้วนะคะ ส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ สิ่งที่เด็กๆจะได้ก็คือได้ความคิดและจินตนาการนะคะ ว่าชิ้นไหนชิ้นส่วนอันไหนอยู่ตรงไหนนะคะเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเรก็ขอลาเพียงแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ